สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกับผมพายุเขยภูไทเขาวงอีกเช่นเคยคือเก่าครับ มื้อนี้นะครับสิพาพี่น้องเลาะเบิ่งโคกหนองนานะครับ ว่าโคกหนองนาเฮ็ดแบบใดจั่งสิสำเร็จนะครับ เฮ็ดแบบใด มีหยังแหน่ ประกอบด้วยหยังแหน่ในโคกหนองนานะครับพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องเลาะโคกหนองนาครับพี่น้อง ไปเบิ่งครับ ครับพี่น้อง เข้ามานี่ก็สิเห็นเป็นคลองไส้ไก่นะครับ คลองไส้ไก่นี่คือเป็นคลองกักเก็บน้ำ เฮาเลี้ยงปลาก็ได้นะครับ เลี้ยงปลาก็ได้ ขุดคลองนะครับ นี่คลองประมาณส่ำนี้นะครับ สามารถกระจายน้ำได้ไกลนะครับ กระจายน้ำความชุ่มชื้นเข้าไปนี่ครับ ให้ต้นไม้ต้นหยังนะครับ นี่เฮาเข้ามาสิเบิ่งในโซนนี้นะครับ โซนนี้เป็นหนองน้ำนะครับ เป็นหนองลึกประมาณ 7 เมตรนะครับ การขุดโคกหนองนามันก็สิเป็นตาพัก มีตาพัก แล้วก็โค้งเว้าตามแบบที่เราต้องการนะครับ ตอนนี้ก็กำลังลงกล้วยลงหยังนะครับ ลงกล้วยลงต้นไม้นะครับ ตัวนี้ก็ยังบ่ทันได้อันนี้ปานใดนะครับ ครับ เข้ามาเบิ่งโซน ในโซน มีโซนพืชผักนะครับ เฮาสิปลูกไม้ห้าระดับนะครับ ไม้สูง กลาง เตี้ย เลียดิน แล้วก็ไม้หัวนะครับ เข้ามานี่สิเป็นแปลงนี่ครับ แปลงพืชผักสวนครัวนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเก็บเมล็ดพันธุ์ เก็บเมล็ดพันธุ์เองนำนะครับ เก็บเมล็ดพันธุ์เพื่อสิลงการเพาะปลูกในรอบใหม่นะครับ พี่น้อง หม่องนี้ก็สิเป็นต้นบักฮุ่ง ปลูกต้นบักฮุ่งนะครับ แล้วก็พวกไม้เลื้อยนะครับ ไม้เลียดิน นี่ก็คือพวกบวบ พวกบักอึ บักฟัก ฟักทองนั่นแหละครับ นี่ฟักทอง นี่ครับ ถั่ว ตอนนี้ก็พวกหอม พวกผักกินใบนี่ครับ เฮาก็ ตอนนี้ก็กำลังโละนะครับ โละกำลังสิลงใหม่นะครับ พี่น้อง นี่ครับ มาเบิ่ง นี่มานี่ก็สิเป็นพวกบักอึนะครับ บักอึ อันนี้ก็สิเป็นถั่วนะครับ เฮาสิปลูกผสมกันเลยนะครับ ก็คือผสมผสานนะครับ ต้นกล้วยนะครับ กล้วยตอนนี้ก็กำลังได้ผลผลิตครับพี่น้อง กำลังออกปลีอย่างสวยงามเลยนะครับ อย่างสวยงามเลย นี่ครับ ต้นกล้วย นี่ได้รับความชุ่มชื้นจากคลองน้ำนี่แหละครับ นี่คลองน้ำ มันสิซึมเข้ามา หลักให้ต้นกล้วยได้ชุ่มชื้นนะครับ นี่มาทางนี้ก็สิเป็นนะครับ เป็นผักขานะครับ ผักชะอมนะครับ เบิ่งพี่น้องเบิ่งพุ้นนะ ต้นกล้วยก็งามนะครับ ทางนี้จะเป็นชะอมนะครับ ถัดมาอีกเนี่ยก็สิเป็นหนองอีกหนึ่งหนองนะครับพี่น้อง น้ำก็ตลอดปีนะครับ ตอนนี้ก็กำลังลงต้นบักพร้าวต้นหยังนะครับ นี่แหละพี่น้อง โคกหนองนานะครับ โคกหนองนาโมเดลประกอบด้วยการปลูกป่าห้าระดับ ไม้สูง กลาง เตี้ย เรี่ยดิน และที่สำคัญพี่น้อง ที่สำคัญนะครับ ต้องมีน้ำเด้อพี่น้อง ตัวนี้เป็นโครงการนะครับ เป็นโครงการของพัฒนาชุมชนนะครับ ศูนย์เรียนรู้ 15 ไร่นะครับ นี่ สวนนาตาวง อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ พี่น้องสนใจเข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ได้นะครับ ในพื้นที่นี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ มานี่ ระบบเฮาก็สิเป็นระบบดูดน้ำโซลาร์เซลล์นะครับ โซลาร์เซลล์ มันจั่งสิบ่ได้เมื่อยนะครับพี่น้อง เป็นระบบน้ำโซลาร์เซลล์นะครับ ดูดน้ำ เดี๋ยวสิเทสระบบน้ำให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งครับ นี่ครับพี่น้อง เป็นระบบน้ำโซลาร์เซลล์นะครับ โซลาร์เซลล์ ใส่สปริงเกอร์ไปเลยนะครับ ใส่สปริงเกอร์ สร้างความสบายนะครับ สร้างความสบายให้เฮานะครับ นี่พี่น้อง หดผักหดหยังก็สบายครับ นี่ นี่ครับ สำบายเลยนะครับ หดผัก เป็นระบบโซลาร์เซลล์นะครับ เป็นระบบโซลาร์เซลล์ สบายบ่พี่น้องบัดนี้ ขอแค่มีน้ำนะครับ ขอแค่มีน้ำนะครับ การทำเกษตรหลักสำคัญก็คือน้ำเนาะพี่น้องเนาะ หลักสำคัญก็แม่นน้ำนี่ละนะครับ การทำเกษตรต้องขยันเด้อพี่น้องเด้อ ขยันแหน่จักหน่อยนะครับ นี่ละพี่น้อง สร้างความชุ่มชื้น เฮ็ด นี่ครับ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้อง คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ครับผม ขอบคุณครับ